จ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพี่จารย์ลุยเดี่ยวนะคะ ตอนนี้ก็กำลังสิไปหาเห็ดจ้ะพี่น้อง นี่คือเส้นทางเนาะ เฮ้ย เพิ่นไปหาเห็ดพี่น้อง ไปตามลุ้นตามดูนำกันเลยจ้า ป๊าด พี่น้อง เห็ดอีหยังพี่น้องเบิ่งดู อยู่นำหนทางนี่แหมพี่น้อง อยู่หม่องทางขึ้นนี่แหม ป๊าด มันแม่นบ่นี่ โอ้ คักแน่นี่พี่น้อง ป๊าด โอ้ย เสียดายเนาะ แมงมันเฒ่าแหมพี่น้อง โอ้ย ไปไปไป หาต่อ โอ้ เสียดายแฮงเนาะ ป๊าดพี่น้อง บ่สังเกตดีๆ บ่เห็นเลยนี่ ป๊าด พี่ โอ้ย ใส่อีกบ่นี่ นี่ โอ้ย สองดอก นี่พี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง สองดอกเลยจ้า โอ้ย พี่น้อง เบิ่ง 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 ย่างมาจนเมื่อย จนว่าสิลงภูแล้วพี่น้อง พี่ โอ้ย ป๊าด คักแน่อีหลี เอา จัดการกันเลยพี่น้อง ป๊าด โอ้ย มีแฮงขึ้นหลายแล้วพี่น้อง ย่างมาไกลเติบ จึ๊บ นี่ เบิ่งโคนซะก่อน เฮ้ย พอได้อ้างพี่น้อง พอได้อ้าง งามๆ ใหญ่ๆ ว้าว พี่น้อง พี่น้อง เบิ่ง อุ้ย คัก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  เห็ดละโงกมันโคบหลายมื้อแล้วพี่น้อง เอ้ย มื้อนี้เซิงหายากแน่ เอาได้อยู่จ้า จ้า มาฮอดบ้านแล้วจ้า โอ้ มื้อนี้ก็มาสรุปเห็ดกันนะจ้า ก็จะได้เห็ดถ่าน เห็ดผึ้งเนาะ เห็ดผึ้งขาว เห็ดผึ้งใหญ่เนาะ แล้วก็เห็ดดิน โอ้ย สะออนนำเห็ดอันมันปูดอกใหญ่ๆ เนาะพี่น้อง แล้วก็สิเป็นเห็ดไผ่เนาะ เห็ดไผ่หรือว่าเห็ดเพ็กจ้า แล้วก็จะได้เห็ดละโงกนำอยู่ กะหมานแน่อยู่จ้ามื้อนี้ ก็ได้เห็ด บ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งหลายเนาะ เพราะว่าโทรศัพท์เริ่มฮ้างแล้ว กล้องเริ่มบ่เข้าท่าแล้ว โดนน้ำดุโพด ฝนตกใส่ มื้อนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องพี่จารย์ลุยเดี่ยวด้วยนะคะ ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ